สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับติวเข้ม by ครูอุ๊อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ครูจะพาเด็กๆมาพบกับข้อสอบของวิชาภาษาไทยป.2 เรื่องภาษาพาทีในบทที่ 1 โรงเรียนต้นไม้ค่ะ เด็กๆคงได้เรียนเนื้อหาของวิชานี้มาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นครูจะพาเด็กๆเข้าสู่ข้อสอบของวิชานี้ได้เลยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกับข้อสอบข้อ 1 ได้เลยนะคะ ข้อสอบข้อแรก ใครร้องเพลงให้เด็กๆฟัง กอไก่ ฝน ขอไข่ ดิน คอควาย ขวัญ งองู ลุงไทยค่ะ ข้อสอบในข้อที่ 2 คำว่าฉันในโรงเรียนต้นไม้หมายถึงใคร กอไก่ ดาว ขอไข่ ตะวัน คอควาย ลุงไทย งองู ต้นข้าวค่ะ ข้อที่ 3 ต้นแก้วเป็นไม้ประจำตัวของใคร กอไก่ ดิน ขอไข่ ฝน คอควาย ขวัญ งองู ล่า ข้อที่ 4 ครูนกเล่านิทานเรื่องอะไร กอไก่ ต้นไม้พูดได้ ขอไข่ ตะวันพูดได้ คอควาย ต้นข้าวพูดได้ งองู แตงโมพูดได้ค่ะ ข้อสอบในข้อที่ 5 วิววิว คือเสียงของสิ่งใด กอไก่ สายลม ขอไข่ สายน้ำ คอควาย แสงแดด งองู เด็กผิวปากค่ะ ข้อสอบข้อที่ 6 ดอกแก้ว สีอะไร กอไก่ ขาว ขอไข่ แดง คอควาย ชมพู งองู เหลืองค่ะ ข้อสอบในข้อที่ 7 ล่า ฝน ดิน และเพื่อนๆ รดน้ำต้นไม้ด้วยความรู้สึกอย่างไร กอไก่ หิว ขอไข่ ร้อน คอควาย สนุก งองู เหนื่อยค่ะ ข้อสอบข้อที่ 8 ข้อใดไม่ใช่ชื่อดอกไม้ กอไก่ จำปี ขอไข่ จำปา คอควาย ยี่โถ งองู ต๊อกแต๊กค่ะ ข้อสอบข้อที่ 9 สวัสดีพี่ต้นไม้ ขอแอบตรงนี้หน่อยนะ ทันใดนั้นมีเสียงว่าสวัสดีเด็กน้อย ข้อความข้างต้นเป็นคำสนทนาระหว่างใครกับใคร กอไก่ ดินกับขวัญ ขอไข่ ฝนกับลุงไทย คอควาย ล่ากับครูนก งองู เด็กหญิงกับต้นไม้ค่ะ ข้อสอบข้อที่ 10 จากเพลงเจ้าต้นข้าวเอ๋ย เจ้าต้นข้าวหมายถึงใคร กอไก่ ครู ขอไข่เด็กๆ คอควายผู้ใหญ่ งองู ชาวนาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เราทำข้อสอบมาจนครบ 10 ข้อแล้ว เด็กๆคิดว่าตัวเองทำข้อสอบได้คะแนนเท่าไหร่คะ ต่อจากนี้ครูจะพาเด็กๆไปพบกับเฉลยของข้อสอบที่เราทำมาทั้ง 10 ข้อ เด็กๆอย่าลืมให้คะแนนตัวเองนะคะ ดังนั้นเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ สำหรับเฉลยข้อแรก ใครเป็นคนร้องเพลงให้เด็กๆฟัง คำตอบก็คืององูลุงไทยค่ะ เฉลยข้อที่ 2 คำว่าฉันในโรงเรียนต้นไม้หมายถึงใคร คำตอบคือขอไข่ตะวันค่ะ คำตอบข้อที่ 3 ต้นแก้วเป็นไม้ประจำตัวของใคร ตอบคอควาย เป็นต้นไม้ของขวัญนะคะ ข้อที่ 4 ครูนกเล่านิทานเรื่องอะไร ตอบกอไก่ค่ะ ต้นไม้พูดได้ ข้อที่ 5 วิววิวคือเสียงของสิ่งใด ตอบกอไก่ค่ะ คือเสียงของสายลมค่ะ ข้อที่ 6 ดอกแก้วสีอะไร ตอบกอไก่ค่ะ สีขาว ข้อที่ 7 ล่า ฝน ดิน และเพื่อนๆ รดน้ำต้นไม้ด้วยความรู้สึกอย่างไร ตอบคอควายค่ะ สนุกค่ะ ข้อที่ 8 ข้อใดไม่ใช่ชื่อดอกไม้ อันนี้น่าจะง่ายนะคะ คำตอบคืององู ต๊อกแต๊กค่ะ ข้อที่ 9 สวัสดีพี่ต้นไม้ ขอแอบตรงนี้หน่อยนะ ทันใดนั้นมีเสียงว่าสวัสดีเด็กน้อย ข้อความข้างต้นเป็นคำสนทนาระหว่างใครกับใคร คำตอบข้อนี้คืององูค่ะ เด็กหญิงกับต้นไม้ค่ะ และข้อสุดท้าย จากเพลงเจ้าต้นข้าวเอ๋ย เจ้าต้นข้าวหมายถึงใคร คำตอบได้แก่ขอไข่เด็กๆค่ะ เราเฉลยข้อสอบมาครบ 10 ข้อแล้ว เด็กๆทำข้อสอบได้ทั้งหมดกี่คะแนนคะ แล้วก็อย่าลืมทบทวนบทเรียน และลองทำข้อสอบอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากนี้ลองดูว่าเราสามารถทำข้อสอบแล้วได้คะแนนเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้ติวเข้มบายครูอุ๊ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ